ที่น้องลูกหมีจะมาถอดสลักระเบิดกันแล้วคราวที่แล้วบอกว่าโดนไปตู้มเลย กลับบ้านตัวขาวไปเลย
มอม มอมแมม
นะคะหวังว่าวันนี้คงจะไม่โดนเพราะไหนๆก็ได้หนึ่งแสนไปแล้วนะคะงวดนี้ก็น่าจะได้อีกเพราะว่าถ้าน้องลูกหมีไม่โดนมาทางนี้เลยเรามี
อืม
พิเศษให้คราวที่แล้วไม่ได้คราวนี้ก็ได้ซะหน่อยนะคะถ้าไม่โดนแป้งนะคะความสุนทรีแห่งชีวิตภายในบ้านด้วยฟิลิปคูชิน่าเครื่องครัวไฟฟ้าฟิลิปที่ช่วยให้อาหารเช้านั้นแสนอร่อยและสร้างความอบอุ่นภายในบ้านผ่านงานครัวรวมทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปมอบให้หมดเลย ครับ อะไรดีคะ ค่ะ ไม่ได้จะไปหนึ่งสอง ต้องเลือกญาติเข้าไปอีกหนึ่งคนเป็นคู่ควง
เลือกใครก็ได้โดยไม่ต้องเปิดป้ายเลยลูกหมีเลือกยังครับ
เลือกใครก็ได้อีก
ค่ะ
เลือกแล้วอ่าโหนงโหนงใช่ไหมครับ
พี่หมัก
พี่หม่
เลือกพี่หมาก
เบอร์อะไรครับน้องหมีครับ เบอร์ห้า
บอกว่าคราวที่แล้วเป็นไงเชียร์กองเชียร์
โดนค่ะ
โดนค่ะ
เบอร์ห้านะครับ พร้อมแล้วจับเริ่มนับ
เจอที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นน้องคนใจพี่ พี่รอคนโตได้โปรดสักทีหรือว่าคนดีของพี่ไม่มา
อ้าวอย่าอุบอิบเอาทองมามอบให้น้องลูกหมีหนึ่งบาทจากไอซีวอล
หนึ่งบาทครับ
ต่อไปเอาไหนดีคะ
โยกค่ะ
หนึ่งสอง
อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับอะไรดีครับ
แต่เพชรค่ะ
ฮะ
แต่เพชร
เลือกอะไรนะ
ได้ยินไหมสเต็ปเพลส สเต็ปเพลสอะไร หนึ่งสอง
ผมมันไม่ใช่วัวนี่นะผมมันไม่ใช่ควายนี่นะผมก็มีสมอง ผมก็คนเหมือนกัน พูดกับผมดีๆก็ยอม
อานับ
อะไร
หนึ่ง
เฉลยกันหน่อยจะได้รู้ว่าเราไม่ได้กลั่นไม่ได้แกล้งนะคะเฉลยกันสักนิดหนึ่ง มาน้องลูกหมีมานี่เลยนะคะอย่างที่สัญญากันไว้นะคะความสุนทรีแห่งชีวิตภายในบ้านด้วยฟิลิปคูชิน่าเครื่องครัวไฟฟ้าฟิลิปที่ช่วยให้อาหารเช้าแสนอร่อยและสร้างความอบอุ่นภายในบ้านผ่านงานครัวและผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปมอบให้น้องลูกหมีไปหมดเลย
ไม่มีไม้ค้ำดวง มีไม้ค้ำดวง